Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีตุลและลัคนาตุลนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo ค่ะ ก็อย่างที่พูดไว้นะคะ ในคลิปการงานการเงินและก็สุขภาพนะคะ ว่าเดี๋ยวเดือนธันวาเนี่ยเราจะมาเจอกันนะคะ เป็นภาพรวมประจำปี 2568 แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ พี่หมอจะอธิบายอย่างนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบดูดวงนะคะ เป็นแนวแบบ ลัคนาราศีที่ใช้หลักการแบบโหราศาสตร์เข้ามาดูนะคะ แนะนำว่าถ้าจะฟังคลิปของพี่หมอนะ พี่หมอจะตีความไปตามหน้าไพ่นะคะ ซึ่งการทำนายด้วยไพ่ทาโร่เนี่ย มันเป็นการเสี่ยงทายแบบหนึ่งนะ มันเป็นศาสตร์แห่งการเสี่ยงทายนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคาดหวัง ว่าจะฟังเป็นแนวแบบ ที่ซีเรียสเลยอะแบบว่าดาวนั้นดาวนี้นะคะ ประจำปีนี้ย้ายมาอยู่ตรงนั้นตรงนี้ของลัคนาราศีเราแล้วมันจะให้คุณให้โทษยังไง พี่หมอแนะนำว่าให้ไปหาช่องนะคะ ที่ทำคลิปแนวนั้น ซึ่งมันจะคนละแบบกันแค่นั้นเลยนะคะ แต่การตีความตามหน้าไพ่ก็ เอาเป็นว่าถ้าใครอะฟังพวกรายเดือนมาก็จะรู้แหละว่ามันจะประมาณไหนนะคะ แต่อันนี้ก็พูดก่อน เพราะคิดว่า น่าจะมี ผู้ฟังใหม่ๆเข้ามานะคะ กลัวว่าบางคนเนี่ยฟังแบบนั้นมาแล้วอาจจะรู้สึกว่าการฟัง ด้วยการอ่านไพ่เนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่านั้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกัน เพราะว่าพี่หมอก็ทำมาถึงตุลละก็ใกล้ละอีก6ราศีนะคะ ตุลเป็นราศีที่7อีก6ราศีก็จะครบแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ พูดยาวมากๆนะคะ มาดูกันว่า นะนี่คือการตั้งคำถามนะคะ โจทย์ของเรานะที่จะทำคลิปนี้ในวันนี้ก็คือภาพรวมนะคะ ซึ่งแล้วแต่ละกันเนาะว่าไพ่เนี่ยเขาจะ ให้เขาเรียกว่ายังไง ว่าเขาจะถ่าย ออกมาแบบไหนนะคะ เพราะว่าทำมา6ราศีเนี่ยก็แตกต่างกันไปอ่ะมันมี เวที่ทำให้เราเนี่ยมองเห็นชีวิตเรา ใน part ของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์บางทีเขาเจาะจงลงมาเลยว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในบางลัคนาราศีที่ทำไปนะคะ แต่บางอันบางราศีเนี่ยเขาก็มาคนละแบบค่ะ เขาก็มาแนวว่าจะต้องทำตัวแบบนี้นี่นี่นี้เพื่อให้ปีนี้เป็นยังไงอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ว่าตุลเนี่ยจะมาในทิศทางประมาณไหนนะคะ มาถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะ ถือซะว่าเป็นการเอางี้เปิดใจเปิดใจเปิดจอย เปิดใจปล่อยจอยใครฟังช่องพี่หมอบ่อยๆเนี่ยพี่หมอคิดว่าเขาเข้าใจแล้วล่ะแต่ว่าพูดเยอะเพราะว่า มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีคนเข้ามาดูเพราะว่ามันเป็นคลิปปีมันไม่แปลกอะค่ะคนอาจจะอยากฟังไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาเห็นเขาก็อาจจะอยากเข้ามาฟังอะนะคะเลยจะพูดเยอะนิดนึงฟังแบบเปิดใจแล้วก็ฟังแบบปล่อยจอยฟังเป็นความบันเทิงแบบนี้ละกันเนาะมาดูกันว่าสไตล์ของช่องนี้นะคะจะอ่านออกมาประมาณไหนประมาณนี้มาเริ่มกัน ขอดูภาพรวมประจำปี 2568 นะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลและลัคนาตุลได้บ้างนะคะ การเปลี่ยนแปลงมาแน่นอนถ้าขึ้นมาด้วยไพ่อัศวินไม้นะคะ 9 ไม้ High Priestess นะคะ อ๋อ ปีนี้เหมือนมีหลายคนเนี่ยหันหน้าเข้าไปสายแบบ จิตวิญญาณกันหลายคนเลยนะ แล้วก็แต่ว่ามันไม่ใช่ความงมงายเดี๋ยวพี่หมอค่อยๆอธิบายมันทำไมเห็นเรื่องนี้ก่อนอะ <laughs> ทำไมพี่หมอเห็นเรื่องนี้ก่อนเพราะ2ใบนี้ขึ้นติดกันมั้งคะแต่เขาก็มีใบนี้มาช่วยด้วยนะก็เลยรู้ว่ามันไม่ใช่ความงมงายอะนะ ชาวราศีตุลและลัคนาตุลนะคะ ปีนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะแต่จะดีหรือจะร้ายนะจะดีหรือจะร้ายต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับตัวของชาวราศีตุลและลัคนาตุลมันมีโอกาสที่จะกลายนะการเปลี่ยนแปลงจริงๆเริ่มต้นไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่ดีก่อนเลยค่ะแต่ว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันยุ่งเหยิงได้หากเราเนี่ย ทำอะไรไม่รอบคอบหรือว่าผิดพลาดนะคะไม่ระมัดระวังนะปีนี้ก็สามารถเข้าสู่เส้นทางนั้นได้เหมือนกันแต่ว่าโดยพลังงานส่วนใหญ่ในหน้าไพ่พี่หมอกลับมองว่าปีนี้เป็นปีของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นแต่มันก็จะต้องใช้เวลาประกอบกับความรอบคอบนะคะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรได้บ้างนะคะลำดับแรกเลยต้องบอกว่าการงานนะคะการงานโดดเด่นที่สุดนะในปี 2568 ปีนี้ชาวราศีตุลและลัคนาตุลหลายๆคนเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยส่วนใหญ่อย่างที่พูดไปแล้วนะขึ้นอยู่กับตัวเองนะคะการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเป็นอะไรได้บ้างนะคะเริ่มมาจากการโยกย้ายก่อนเลยนะคะบางคนเนี่ยถ้าอยู่ในช่วงของการผลัดเปลี่ยนนะ ต้องไปบางสายงานเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรต้องไปประจำอยู่ที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะคะก็จะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงใน part ที่พูดถึงนี้อยู่นะคะอย่างเช่นทหารตำรวจนะ อะไรอีกอะ ทหารตำรวจจริงๆทหารเขามีโยกย้ายสังกัดไหมน่าจะยากกว่าไหมตำรวจ เนี่ยได้เนาะย้ายไปประจำที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะคะ คุณครูได้นะคะ มีอะไรอีกอะ ข้าราชการแทบทุกสายงานที่สามารถโยกย้าย ได้ประมาณนี้นะคะ สามารถเป็นแบบนั้นได้ แล้วก็อาชีพที่โดดเด่นในปีนี้นะอาชีพผู้พิพากษา อัยการ หรือนักกฎหมาย ทนายความนะคะ อาชีพที่ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาให้คนอื่นนะคะ หรือว่าอาชีพที่ต้องเข้าไป support คนอื่นเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นในปีนี้ แต่ก็มีโอกาสที่จะเจอทั้งงานยากทั้งงานง่ายนะ แล้วก็ไม่จำเป็น ย้ำก่อนว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องมาเป็นผู้พิพากษา ทนาย อัยการ อะไรอีกอะ นักกฎหมาย ต่างๆนานา หมายถึงว่าแล้วมันจะไม่เด่นไงคะ ไม่จำเป็น แต่ว่าพี่หมอพูดขึ้นมาเฉยๆว่าอาชีพเหล่านี้ค่อนข้างเด่นในปีนี้นะ มีโอกาสใครที่ เตรียมสอบก็ได้ค่ะ เตรียมสอบนะ อยากจะเป็นผู้พิพากษา อยากจะเป็นอัยการ สอบตั๋วทนายใดๆนะ ขออภัย ปีที่ผ่านมานะคะ ก็พยายามละ หลายๆคนเนี่ยพี่หมอบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีความพยายามมากๆเลยที่จะแบบสอบเอาตั๋วทนายนะ สอบเป็นผู้พิพากษา สอบเป็นอัยการ แต่ว่าก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ จะบอกว่าปีนี้มีโอกาส แต่มันเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้น ต่อให้คุณสอบเข้าไปได้แล้วเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคุณประสบความสำเร็จในสายอาชีพของคุณแบบสูงสุดแล้ว คุณยังจะต้องไปฝ่าฟันอุปสรรคอีกมากเลยนะคะ แต่ถือว่าเป็นปีที่คุณ ใช้คำว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในแง่ของความสำเร็จจากสิ่งที่ทำอยู่เดิม แล้วมันทำให้ปีนี้ส่งผลให้คุณเนี่ยได้ความสำเร็จขั้นต้นมาก่อน พูดอย่างนี้น่าจะเข้าใจกันนะ และย้ำว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องมาสอบผู้พิพากษาสอบอัยการสอบทนายความบอกไปแล้วว่าไม่จำเป็น เพียงแต่พี่หมอยกตัวอย่างสายอาชีพเหล่านี้ เพราะคิดว่ามีคนกำลังนั่งฟัง แล้วตุลนะ จัสติกก็เป็นไพ่ของราศีตุลพอดีนะคะ หลายๆคนเนี่ยมาสายนี้จริงๆนะคะ จะบอกว่า น่าจะมีคนที่อยู่ในสายอาชีพนักกฎหมายจริงๆเนี่ยแหละฟังอยู่ด้วย ก็เนี่ยแหละค่ะ ปีนี้เต็มที่ทุ่มเทได้เลย ใครที่สอบมาแล้วตอนนี้คุณประกอบอาชีพนี้อยู่แล้ว เป็นทนายอยู่แล้ว เป็นผู้พิพากษาอยู่แล้ว เป็นอัยการอยู่แล้ว ปีนี้ก็เป็นปีแห่งความสำเร็จอีกเหมือนเดิมนะคะ เช่นได้รับทำคดีใหญ่ คดียาก คดีที่สร้างชื่อให้เรานะคะ แต่ในแง่ของไพ่ Justice เนี่ยจะบอกว่ามันจะต้องเป็นการประกอบสัมมาอาชีพอย่างถูกต้อง ห้ามนะ ห้ามทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมเด็ดขาด มีไพ่ไฮพิเทส อย่าไปซุกซ่อน ซ่อนเร้นทำสิ่งผิดๆ แอบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเกณฑ์นะ อันนี้พี่หมอไม่ได้จะสื่อว่าอาชีพเหล่านี้เนี่ยทำแบบนั้นกันทุกคน แต่ คิดว่าไม่ต้องให้พี่หมอพูดหรอกหลายๆคนเสพข่าวเสพสื่อทุกคนก็เห็นเนี่ยทนายดังๆก็เป็นข่าวกันเยอะแยะนะคะเพราะฉะนั้นอย่าได้ทำเด็ดขาดถ้าคุณไปในเส้นทางที่ถูกต้องคุณจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าคุณเข้าไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บมันเหมือนคุณจะมีชะงักติดหลังในปีนี้มันยังไม่ทำอะไรคุณหรอกนะสิ่งที่คุณทำไว้เนี่ยแต่มันจะไปส่งผลในอนาคตตัวอย่างมีให้เห็นนะคะเพราะฉะนั้นพิจารณาด้วยสตินะคะด้วยความรอบคอบทีนี้ถ้าไม่ได้เป็นสายอาชีพนักกฎหมายต่อให้คุณทำอาชีพอะไรก็ตามคุณก็จะได้รับความสำเร็จขั้นต้นอยู่ดีใครที่กำลังมองหางานใหม่นะคะอยากเปลี่ยนงานมาตั้งแต่ปี67แต่ว่ายังไม่สามารถจะเจอกับงานที่ตอบโจทย์ตัวเองได้ปีนี้นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้นะจะได้เปลี่ยนไปทำในสิ่งที่คุณอยากทำได้งานที่ดีกว่าเดิมแต่ก็อย่างที่พูดเลย มันจะเป็นปีของการที่พอเราได้มาแล้วเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ให้ความสำเร็จแก่ชาวราศีตุลและลัคนาตุลแบบสูงสุดคุณยังจะต้องไปฝ่าฟันอีกนะเหมือนอย่างถ้าคุณเข้าไปทำงานในบริษัทใหม่อันนี้ยกตัวอย่างสายอาชีพอื่นให้บ้างเนาะ คุณต้องการที่จะเปลี่ยน ขอโทษนะคะพี่หมอเป็นอะไรกับการควบกล้ำเนาะเปลี่ยนแปลงงานนะเปลี่ยนแปลงที่ทำงานต่างๆนานาปีนี้คุณไปสอบสัมภาษณ์ติดนะในองค์กรที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณอยากทำมานานละนะคะหรือว่าบริษัทอะไรก็ได้เอกชนก็ได้นะคะที่คุณอยากจะทำคุณเล็งมานานละแต่มันเป็นการแข่งขันมันมีความแบบจะต้องเข้าไปพิสูจน์ตัวเองต้องดึงศักยภาพตัวเองออกมาใช้พอสมควรมันถึงจะประสบความสำเร็จในอนาคตคือมันยังไม่ง่ายอ่ะนึกออกไหมแต่อย่างน้อยๆคุณได้พื้นฐานแรกมาก่อนแล้วคุณได้อยู่ในจุดที่คุณอยากอยู่ คุณได้อยู่ในสถานที่ที่คุณต้องการคุณถูกย้ายไปในที่ที่คุณอยากไปอะไรประมาณนี้ค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณได้สิ่งนั้นมาแล้วได้แน่ๆคุณยังต้องรักษาคุณภาพตัวเองนะและยังต้องใช้ความพยายามทำต่อไปนะคะทีนี้มันโดดเด่นเรื่องอะไรอีกบ้างถ้าไม่ใช่เรื่องการงาน ถ้าไม่ใช่เรื่องการงานนะคะมองว่าเรื่องของความสัมพันธ์แล้วกันนะคะยังไม่อยากใช้คำว่าความรัก อยากใช้คำว่าความสัมพันธ์เพราะว่าสิ่งที่เห็นอยู่ในหน้าไพ่พี่หมอมองว่ามันครอบคลุมทุกความสัมพันธ์ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแค่คู่รักค่ะแต่สามารถไปถึงเพื่อนร่วมงานนะคะเจ้านายลูกน้องนะคะบริวารนะคะลูกหลานเพื่อนฝูงสังคมอะไรอย่างเงี้ย เป็นปีที่ ใช้คำว่าอะไรดีอะ แล้วแต่ละกันอะเริ่มจาก ขึ้นอยู่กับว่า เดิมทีเนี่ยสังคมที่คุณ อยู่นะสังคมอะไรก็ได้นะคะลองสังเกตรอบๆตัวนะเพื่อนสนิทเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเพื่อนวัยเรียนแล้วแต่ นะ เขามีอิทธิพลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เหมาะกับที่ตรงนั้นอย่างเงี้ย ปีเนี้ย ถ้าเกิดว่าเดิมมีกลุ่มเพื่อนนะชอบนินทานะมีเพื่อนๆนะเรามีเพื่อนกันอยู่5คนแต่จะมีอยู่3คนเขาชอบจับกลุ่มนินทาเรา1ใน3เนี่ยเป็นหัวโจกเลยอันนี้พี่หมอยกตัวอย่างนะ1ใน3เนี่ยเป็นคนที่แบบโอ้โหตัวเริ่มเลยตัวเปิดชอบเอาเพื่อนคือถ้าเขาอยู่กับคนอื่นเขาก็เอาคนอื่นไปพูดค่ะนึกออกไหมไม่ใช่พูดผิดถ้าเขาอยู่กับคนอื่นเขาก็เอาเราไปพูดค่ะถ้าเขาอยู่กับเราเขาก็เอาคนอื่นมาพูด ซึ่งท้ายสุดแล้วจะบอกว่าราศีตุลลัคนาตุลไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะคุณอยู่ของคุณเฉยๆคุณทำตัวปกติเพราะความจริงมันจะเผยออกมาเองนะคะก็จะทำให้ เหมือนคุณได้รับพลังงานบวกจากคนรอบข้างมากขึ้นนะถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีคนเอาคุณไปพูดในเชิงเสียหายเอาไว้นะปีนี้ก็จะได้รับความยุติธรรมกลับมาได้ชื่อเสียงที่ถูกต้องของตัวเองเนี่ยกลับคืนมานะคะแต่ในขณะเดียวกันก็สามารถสื่อถึงการมีสังคมใหม่ๆไปเลยก็ได้ค่ะ เดินออกจากสังคมเดิมไปหาสังคมใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะที่เขาแบบว่า ตอบรับเราได้ดีกว่าที่เดิมเนี่ยเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าความสัมพันธ์มันจะไม่ได้มาแค่ในเชิงคนรักแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนกำลังอยากฟังเรื่องความรัก ก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นตุลที่กำลังมีปัญหาความรักนะคะ ได้หลายรูปแบบนะปัญหามันมีหลายแบบก็จะบอกว่าปีเนี้ย ปัญหาเนี่ยมันจะได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องและเหมาะสม เป็นการแก้ไขที่สุดท้ายแล้วอ่ะมันให้ผลลัพธ์ที่ยุติธรรมกับทั้งคุณและคู่ครองของคุณอ่ะต้องพูดแบบนี้นะคะจะไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเสียเปรียบ นะจะไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเสียเปรียบจะได้รับไปตามความจริงอ่ะถ้าคุณผิดคุณก็ต้องรับผิดเขาก็จะรับประโยชน์ไปแต่ถ้าเขาผิดคุณจะได้ประโยชน์เขาก็จะต้องรับผิดไปทั้งหมดเขาเรียกว่าความยุติธรรมนะคะมันเป็นการได้ในสิ่งที่ตัวเองทำเพราะฉะนั้นทำไมพี่หมอถึงมองว่าเชิงคนรักขึ้นเรื่องนี้นะคะ อ่ะ พูดแบบนี้เลยแล้วกัน ใครที่อยู่ในช่วงของการฟ้องหย่า มีปัญหาคนรักคู่ครองนะคะ ไม่แน่ใจว่าคู่ครองของตัวเองเนี่ย ต้องใช้คำนี้สิจะบอกว่าไม่แน่ใจไม่ได้นะเราจะไปฟ้องหย่าเขาโดยไม่แน่ใจไม่ได้เนาะเอาเป็นว่าอยู่ในช่วงคดีความฟ้องร้องกันนะคะอยากจะเลิกลากันแต่จบกันไม่ได้ง่ายๆนะเขาพยายามยื้อไว้นู่นนี่นั่นด้วยใช้กฎหมายหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะคุณไม่ต้องกลัวถ้าคุณไม่ได้เป็นฝ่ายผิดนะเขาเป็นฝ่ายผิดนะฟ้องหย่ามันมีไม่กี่เรื่องหรอกนะหลักๆก็นะคะนอกใจนะหลักๆแล้วใครยังไม่เจอเนี่ยบอกก่อนนะไม่ต้องคิดว่าตัวเองจะเจอพี่หมอพูดในกรณีที่ใครกำลังเจออยู่นะคะกำลังมีคดีความกำลังฟ้องร้องกันอยู่กับคู่ครองเก่าคุณอย่างเงี้ย ปีนี้คุณจะได้รับชัยชนะมา นะคุณจะได้ในสิ่งที่ยุติธรรมกับคุณมาจำไว้แค่นี้เลยแต่ในขณะเดียวกันถ้าตุลเป็นฝ่ายทำผิดต่อคู่ครอง นั่นก็คือผลลัพธ์เหมือนกันนะคะทุกคนก็คือคุณจะต้องชดใช้ให้เขานะคะถึงได้บอกว่าปีนี้ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเองล้วนๆเวลาที่จะทำอะไรก็ตามเนี่ยใช้สติพิจารณาให้รอบคอบแล้วมันก็จะเกิดประโยชน์กับตัวเรามากกว่าโทษนะคะ เมื่อตอนต้นเนี่ยพี่หมอพูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณมองว่าชาวราศีตุลเนี่ย จากเดิมอ่ะจะบอกว่าเดิมเนี่ยตุลเนี่ยไม่สนใจเรื่องพวกนี้เลยนะตุลเป็นคนที่ใช้ตรรกะและเหตุผลในการประกอบการพิจารณาตัดสินใจหรือการใช้ชีวิตนะคะค่อนข้างสูงด้วยนิสัยของตุลเลยค่ะ แต่ว่า ในปีนี้เนี่ยตุลก็จะเปิดใจเนาะเริ่มมีความแบบว่าเปิดรับเอาแบบเรื่องเบสิกก็ได้ค่ะทำมงธรรมะนะเข้าวัดฟังธรรมทำบุญทำทานอะไรประมาณอย่างเงี้ยด้วยเพราะว่า จะบอกว่าหาที่พึ่งทางใจอ่ะก็ได้ค่ะเพื่อความสบายใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ส่วนตัวพี่หมออ่ะมันจะมีเคสที่ฟังอยู่นี่เลยนะ พี่หมอคิดว่าจะมีคนเจอประสบการณ์ตรงด้วยค่ะเหมือนกับ ไม่เชื่อเลยใช้ตรรกะใช้เหตุผลตัวเองประกอบมาตลอดเวลานะคะแต่อยู่ๆเนี่ยก็ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์นะจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะถ้าเราเรียกกันก็ง่ายๆก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในไพ่เป็นแบบนั้นไม่ใช่ผีนะทุกคนก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยก็ทำให้เราเริ่มหันมาเชื่อว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะที่เขาชอบพูดกันว่าทำดีได้เมื่อก่อนเราไม่เห็นผลแต่ปัจจุบันเราเริ่มรู้แล้วนะคะนั่นแหละมันเป็นปีที่คุณจะเปลี่ยนแปลงในเชิงจิตวิญญาณด้วยแต่มันก็เป็นไปในทางที่แบบว่าด้วยตรรกะอยู่ดีแหละตามนิสัยของตุลเลยค่ะไม่ได้งมงายมากจนเกินไปนะคะ ปีนี้ถามว่าต้องระมัดระวังอะไรหลักๆมองไปที่เรื่องของสุขภาพนะ ถึงสุขภาพปีนี้มันเป็นปีที่จะมี อาการปัญหาสุขภาพเข้ามาประปรายอยู่ตลอดเวลาค่ะโดยส่วนใหญ่จะมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานะคะแล้วก็การไม่ค่อยใส่ใจดูแลตัวเองเท่าที่ควรนะ ก็รู้กันตั้งแต่ตอนนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะพี่หมออยากให้ เขาเรียกว่าไงหันกลับมาสนใจสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องถึงแม้พี่หมอจะบอกว่าความสัมพันธ์กับคนอื่นดีขึ้นนะแต่ในเกณฑ์ของศัตรูนะคะศัตรูคู่อรินะคะหรือว่าคนที่ เขาจ้องจะทำร้ายเราอะ ปีนี้ มันก็ยังอยู่แหละ มันก็ยังคาราคาซังอยู่ตัดพวกคดีความทิ้งไปก่อนนะคะ อย่างเรื่องความสัมพันธ์ตอนแรกสุดที่พี่หมอยกตัวอย่างว่าเพื่อนฝูงไม่ดีนู่นนี่นั่นนินทากันอะไรเงี้ย คือสุดท้ายต่อให้ ความจริงปรากฏคนรู้ว่าคุณเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จะบอกว่าเพื่อนคนนี้เขายังวนเวียนอยู่ในชีวิตเรานะคะก็พยายามอย่าเอาตัวเองไปอยู่ใกล้แล้วกันมันทำได้ค่ะก็ลองพิจารณาตัดสินใจดูว่า เราควรเก็บใครไว้เราควรปล่อยใครไปเนาะบางทีมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคีปทุกคนเอาไว้ในชีวิตนะคะซึ่งพี่หมอมองว่าตุลจะมีเวในการที่จะตัดสินใจของตัวเองอยู่แล้วนะเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองเข้าไว้นะคะว่าใครเนี่ยที่เราสามารถจะ คบหาได้นะหรือว่าใครเนี่ยที่เราควรจะปล่อยไปไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเรานะคะพยายามปล่อยไปไม่ต้องไปมายไม่ต้องไปแคร์มากถ้าเขาไม่ได้สร้าง เขาเรียกว่าไงสร้างเรื่องดีๆให้กับชีวิตเราพี่หมอมองว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องรักษาไว้นะไม่มีประโยชน์นะคะพยายามระมัดระวังทุกการกระทำของตัวเองด้วยอย่างที่พูดอะที่พยายามพูดเรื่องของการที่เขายังเป็นศัตรูเขาจ้องจะทำร้ายต่อให้คุณเคลียร์เรื่องนี้ไปได้หนึ่งเรื่องเนี่ยเขายังนะยังมองหาช่องอยู่ อาจจะฟังดูแล้วรู้สึกแบบอ้าวทำไมไม่เลิกวุ่นวายกับฉันสักทีเนี่ยแหละอาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องได้ด้วยนะคะที่ทำให้เราเริ่มหันหน้าเข้าธรรมนะเริ่มหันหน้าเข้าไปในเรื่องของเชิงจิตวิญญาณหลายคนหันมาถึงขนาดแบบปฏิบัติสมาธิสวดมนต์ไหว้พระเลยนะ จริงนะหลายคนจะไปเวนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ ไม่เป็นไรเขาจะทำอะไรเราถ้าเราไม่สนใจเขาสักอย่างก็คือจบนะเราพยายามหนึ่งพยายามทำตัวเองให้ถูกต้องเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่แค่ นินทากันเบาๆอ่ะบางคนก็จะจ้องรอแต่แบบว่าทำให้เราเสียชื่อเสียงได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังแต่ก็อย่างที่พูดค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยเขายังไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้ในปีนี้นะคะปีนี้ตุลเนี่ย อาจจะเจอคนมาเป็นอุปสรรคขัดขวางได้เล็กน้อยแต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีผู้คนดีๆอยู่รายล้อมรอบตัวคุณเช่นกันนะคะแล้วก็มีคนที่เขามองเห็น ความเป็นจริงอะแหละว่าตุลเป็นยังไง อ่ะภาพรวมส่วนใหญ่ของตุลสรุปก่อนนะเดี๋ยวจะมีเรื่องอื่นต่อนะคะสรุปก่อนว่าพี่หมอมองว่ามันเป็นไปที่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงหลักๆเรื่องแรกก็คือเรื่องของการงานนะคะอันนี้ขึ้นแบบโดดเด่นและเรื่องต่อมาก็เรื่องของความสัมพันธ์ทีนี้หลายคนอาจจะอยากรู้แหละแล้วการเงินเราไม่เห็นพูดถึงเลยไพ่ตรงหน้าสำหรับพี่หมอเนี่ยการเงินปีนี้ยังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะคะถ้ามันจะเด่นมันจะเด่นแค่เรื่องเดียวก็คือการเงินที่เกี่ยวข้องกับการฟ้องร้องคดีความนะใครเหมือนเดิมเลยค่ะใครที่กำลังอยู่ในขั้นตอนเหล่านี้ปีนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากเรื่องนี้มานะคะแต่พี่หมอรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเงินจำนวนเยอะขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ เรื่องของ มิจฉาชีพนะคนที่เข้ามาชักชวนเราให้ทำอะไรในลักษณะแบบ ตัวเราจะบอกว่าตัวเรามีเซนส์มีสัญชาตญาณใครทำงาน มันจะวนหน่อยนะคะทุกคนใครทำงานสายกฎหมายข้าราชการนะ ปีนี้นะพี่หมอมองว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะเข้าไปพัวพัน กับการทำผิดศีลธรรมย้ำแล้วนะคะว่าอย่าทำนะเพราะฉะนั้นนะคะตัดสินใจให้ดีเชื่อในตัวเองว่า คุณจะเป็นคนเถรตรงหรือคุณจะเป็นคนแบบมีลับลมคมใน ลองเชื่อในตัวเอง แต่พอเชื่อแล้วว่าจะเป็น part ไหนต้องรอรับผลของ part นั้นให้ได้ด้วยนะ รอรับผลของ part นั้นให้ได้ด้วยแต่ในแง่ของรายรับจ่ายอย่างเงี้ยปีนี้โชคลาภยังไม่เด่นนะคะส่วนรายรับขึ้นอยู่กับความขยันขึ้นอยู่กับความสำเร็จในชีวิตเลยค่ะขึ้นอยู่ตามหน้าที่การงานอะพูดง่ายๆนะคะบางคนทำงานประจำแต่มองหารายได้เสริมก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นบางคนทำงานประจำแต่มีการไปลงทุนนู่นนี่นั่นเอาไว้อะก็จะได้กำไรเล็กๆน้อยๆกลับมานะคะ แต่รายจ่ายปีนี้ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะมีรายจ่ายสำคัญสำคัญหลายๆตัวนะส่วนใหญ่เนี่ย ก็เป็นพวกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรับผิดชอบชีวิตคนอื่นๆในบ้านเนี่ยแหละค่ะค่าใช้จ่ายในบ้านนะแต่ว่ามองว่าชาวราศีตุลและลัคนาตุลเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่แบบต้องดูแลคนหลายคนอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ บางคนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายแบบ พวกภาระหนี้สินต่างๆนานาด้วยอะค่ะปีนี้ก็ยังคงมีอยู่แต่ว่าเราบริหารถ้าเราบริหารดีนะคะรู้สึก ไม่ใช่รู้สึก รู้จักเก็บออมบริหารให้ดีใช้แบบไม่ฟุ่มเฟือยคิดก่อนใช้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่เดือดร้อนมากในเรื่องของการเงินนะคะอันนี้ก็จะเป็น part การเงินนะประมาณนี้เลยค่ะสำหรับภาพรวมถือว่า ถ้าให้พี่หมอมองเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะตุลถือว่าเป็นปีที่ ไม่ว้าวแหละอันนี้ก็พูดกันตรงๆนะไม่รู้ฟังกันมาจนถึงตอนนี้อาจจะรู้สึกแบบเอ้าทำไมไม่ว้าวมันไม่ว้าวแบบมีเรื่องใหญ่ๆเข้ามาในชีวิตขนาดนั้นนะคะถ้าจะใหญ่สุดก็จะเป็นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจุดเริ่มต้นครั้งใหม่ ครั้งสำคัญครั้งใหญ่อย่างเงี้ยแทนนะคะแต่มันไม่ได้ว้าวแบบเป็นปีที่ฉันซื้อบ้านซื้อรถเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ซื้อบ้าน ไม่นะคะแต่ซื้อรถไม่แน่ปีนี้มีหลายคนมีเกณฑ์เรื่องซื้อรถนะเพราะมันมี Justice ขึ้นนะคะมีไพ่ยานพาหนะขึ้นเยอะนะสามารถเกิดขึ้นได้ละกันเรื่องยานพาหนะนะคะแต่ว่าบ้านยังค่ะ แล้วก็ อ๋ออีกเรื่องได้ไหมทุกคนก่อนที่จะสรุปเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เนาะ Justice เนี่ยอยากให้ระวังนะคะใครที่เข้ามาให้เราเนี่ย ช่วยแบบเป็นคนค้ำประกันนู่นนี่นั่นให้นะคะระมัดระวังนะคะมีเกณฑ์ที่จะเดือดร้อนในภายหลังนะคะถึงได้บอกว่าปีนี้มันจะไปข้องเกี่ยวกับพวกเรื่องของกฎหมายเยอะมากๆต่อให้คุณไม่มีสายอาชีพเป็นนักกฎหมายเนี่ยระมัดระวังเรื่องการทำผิดเรื่องผิดศีล ผิดเรื่องผิดศีลที่นำไปสู่การผิดกฎหมายก็ได้นะผิดศีลข้อ3ส่วนใหญ่มันจะเป็นข้อนี้แหละ อ๋อแต่ก็หลายข้ออยู่ทุกคนลักขโมยใช่ไหมล่ะนะลักขโมยฆ่าสัตว์ก็นำไปสู่การผิดกฎหมายได้นะเป็นข่าวดังอยู่นะฆ่าสัตว์ป่าสงวนอย่างเงี้ย โอ้มันได้ทุกข้อเลยใช่ๆๆดื่มสุราอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเมาแล้วขับนะคะเห็นไหมมันมีโอกาสนะคะที่เราจะผิดพลาดได้ นะย้ำตรงนี้แต่ถ้าคุณทำออกมาดีคุณรอบคอบคุณไปเวที่ถูก ทุกอย่างคือจบนะอย่างที่พูดเลยมันไม่ได้ว้าวมากต่อให้ซื้อรถเนี่ยก็เป็นการแบบเปลี่ยนคันเก่าซื้อคันใหม่เฉยๆแล้วก็เป็นแพลนที่คิดไว้อยู่แล้วเดิมด้วยนะคะเลยไม่ได้เป็นเรื่องที่รู้สึกว้าวสำหรับคุณนั่นแหละ นะ ไม่ได้มีเกณฑ์แบบ ที่มันอู้หูอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ทุกข์ไงคะใช่ไหมมันเป็นปีที่เราเจอปัญหาได้เหมือนคนปกติทั่วไปเลยมีโอกาสทุกคนมีโอกาสเจอเรื่องแบบนี้หมดไม่ต้องรอให้ถึงราศีตุลหรอกมีหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย มันนับได้ว่าถ้าเราระมัดระวังมากพออ่ะจบเลยนะซึ่งพี่หมอมองว่าตุลก็ทำได้อยู่แล้วค่ะ ถ้าอยากจะรู้นะแล้วหนูระวังได้ไหมถ้ามันต้องย้ำด้วยจะให้พี่ฟันธงไปว่าได้ค่ะมันไม่ได้นะทุกคนพอบอกได้ค่ะปุ๊บแล้วเดี๋ยวพอผู้ฟังหรือว่าลูกดวงกลับไปแล้วแบบว่างั้นฉันไม่ต้องคิดหรือเครียดอะไรละหมอดูบอกฉันระวังได้ไม่ได้มันยังต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนนะคะนั่นแหละค่ะพยายามใช้อะไรใช้เหตุและผลใช้ตรรกะนะคะใช้ความรอบคอบนะช่วยได้มากๆแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ย ผ่านพ้นปีนี้ไปได้นะโดยที่ไม่ได้เจอกับเรื่องราวอะไรที่มันหนักหนาสาหัสขนาดนั้นนะคะ สำหรับ Energy ไพ่ควีนดาบอัศวินดาบพี่หมอมองไปที่เรื่องของการงานล้วนๆเลยค่ะเป็นอย่างที่พูดน่ะพอเราประสบความสำเร็จแรกแล้วเนี่ยลำดับถัดไปเนี่ยคุณเหมือนต้องเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรอะโชว์ของ โชว์ของของคุณก่อนว่าฉันเก่งนะฉันนู่นนี่นั่นนะมันถึงจะเรียกได้ว่า ไปประสบความสำเร็จต่ออะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไพ่ที่พูดถึงความแบกรับความกดดันในช่วงแรกๆของการเริ่มอะไรใหม่ๆในปีนี้เท่านั้นเองค่ะนะแต่ท้ายสุดก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ปีนี้แม้จะมี เวของคนที่จ้องจะเป็นศัตรูกันเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันคนที่เป็นมิตรสร้างพลังบวกให้เราก็เยอะมากเหมือนกันเราเลือกคบคนได้นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวมปี 2568 สาเหตุที่ตัดสินใจอ่านแบบนี้เพราะสุดท้ายแล้วพี่หมอคิดว่าการงานการเงินความรักความสัมพันธ์4เรื่องหลักๆของปีอ่ะ มันอ่านทุกเดือนอยู่แล้วอะค่ะก็กลัวว่ามันจะทับซ้อนคลิปมันจะเยอะเกินทุกคนอาจจะเบื่อฟังเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาเป็นภาพรวมแบบนี้ดีกว่านะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพอไม่ได้ทำเป็น4เรื่องหลักอะเท่ากับว่าคลิปมันหายไป12คลิปเลยอะเดี๋ยวพี่หมอจะเอาโควต้านะกลับมาทำ อะไรอะกลับมาทำคลิป Pick a Deck Pick a Card นะคะ แต่ว่าหัวข้อเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับปี 68 หมด เผื่อใครไม่ได้อยากฟัง 12 ราศีหรือว่ามันยังไม่ตอบโจทย์คุณอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ถูกจริต ลองเข้าไปเล่นเป็น Pick a Deck Pick a Card นะ เดี๋ยวรอดูหัวข้อก่อน หัวข้อไหนน่าเล่น เอ้ยอยากรู้เรื่องนี้พอดีในปี 68 อย่างเงี้ยค่ะ ก็เปิดใจไปลองฟังกันได้นะคะก็ประมาณนี้ขอบพระคุณนะคะ ชาวราศีตุลและลัคนาตุลทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาอยู่ฟังเป็นเพื่อนกันนะคะ ผิดพลาดประการใดพี่หมอต้องขออภัยทุกคนล่วงหน้าด้วยนะคะ ตั้งใจทำให้ทุกคนฟังจริงๆ อาจจะยังไม่ถูกใจใครเต็มร้อย แต่ว่า ถือซะว่าเป็นการออดอ้อนเนาะยังอยากให้ทุกคนเอ็นดูกันนะคะ แล้วก็อยากให้เปิดใจให้ไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้กันต่อไป มาดูการเติบโตของช่องของพี่หมอคนนี้นะคะ มาดูการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ตรงไหนที่ยังไม่ดีก็แนะนำกันได้นะคะ ยังรับทุกความคิดเห็นค่ะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปมกรานะคะ ก็คือภาพไม่ใช่สิ คลิปการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมกรานะ เดี๋ยวมันจะออกเดือนนี้แหละ ฝากทุกคนด้วย เอาไว้เราไปเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ